สวัสดีครับ ผมชื่อก้องอัครรัตน์นิติพลครับ หลายคนอาจคุ้นหน้าผมในฐานะพิธีกรรายการอายุน้อยร้อยล้าน ผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์นักธุรกิจที่เก่งๆ และประสบความสำเร็จหลายๆคนครับเลยทำให้ผมมีไฟชอบในการทำธุรกิจ และอยากให้ได้ทำธุรกิจครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้ทำอีกหลายธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับจิวเวลรี่อย่างชาโตเดอะเจมส์ธุรกิจ water sport อย่างพีน่าเวคคับมีโอกาสได้ทำธุรกิจเครือข่ายที่มีชื่อว่าอินดีมแล้วก็มีโอกาสที่ทำอีกหลายๆอย่างครับเพราะผมชอบในการทำธุรกิจ และผมเชื่อเหลือเกินครับว่าตอนนี้ครับทุกๆคนควรจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อาชีพเดียวไม่เพียงพอครับเพราะไม่มียุคใดเหมาะที่ทำธุรกิจได้เท่ากับยุคนี้แล้วครับขอให้คุณมีเพียงแค่อย่างเดียวครับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตครับ
ขอให้ทุกคนอย่ายอมแพ้ครับ เราตั้งใจที่จะเป็นอาชีพที่สองธุรกิจที่สามเป็นกระเป๋าตังค์อีกกระเป๋าหนึ่งให้กับทุกคนครับเพื่อให้ทุกคนมีรายได้นำไปดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว และทำตามความฝันให้เป็นจริงครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ผมอยากให้ทุกคนฮะมีอาชีพที่สองมีรายได้ที่สามครับ แม้ว่าจะไม่ใช่อินดีมก็ตามครับ เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงก็คือนวัตกรรมของโลกใบนี้ครับ เขากำลังจะก้าวไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราก้าวตามทันหรือเปล่า และปี สองห้าหกห้า นี้ครับ ผมเชื่อว่าจะเต็มไปด้วยความท้าทายครับ เรื่องที่เราไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้ โอไมครอน หรือโควิดที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจจะเข้ามาอีกระลอกก็ได้ครับ แต่สำคัญที่สุดครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะจับมือกันไว้ครับ และมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จด้วยกันครับ ขอให้ทุกท่านเป็นนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านไปด้วยกันครับ